แอฟ ทักษอรอวดเครื่องเพชร สองร้อย ล้านค่ะ ต้องบอกว่างดงามดุจนางในวรรณคดีค่ะ แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ อลังการสุดหรูหรา ทั้งต่างหู แหวน มงกุฎเทียร่า และสร้อยคอเพชร รวมมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาท สวยสง่ามีออร่ามากๆ สำหรับนางเอกแอฟ ทักษอรที่มาในลุคสวยละมุน ทั้งคนทั้งเครื่องเพชรค่ะ ประกายระยิบระยับในงานของ Beauty Gem ในชุดเดรสสีเงิน กระโปรงบาน พร้อมทั้งเครื่องประดับสุดอลังการทั้งต่างหูแหวนมงกุฎเทียร่าและสร้อยคอเพชรงดงามดั่งเจ้าหญิงในเทพนิยายค่ะ ต้องบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยสวยสง่าจริงๆค่ะ วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดจะพาทุกท่านเนี่ยมารวมสำหรับมูลค่าที่เธอใส่นั้น ต้องบอกว่ารวมๆแล้วร่างกายเธอที่ใส่มูลค่ามากกว่า สองร้อย ล้านค่ะ จะเป็นยังไงสำหรับความสวยในครั้งนี้ มาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ